ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม ท่านถึงบอกว่าทุกอย่างสำเร็จที่ใจ แต่คำว่าสำเร็จที่ใจนี่คือเวลาทุกข์เกิดมันก็สำเร็จที่ใจนั่นแหละความทุกข์อะ ความสุขมันก็สำเร็จที่ใจนั่นแหละ ความว่างเปล่าก็สำเร็จที่ใจ งั้นหลักการทฤษฎีมากมายเอามาโต้แย้งกันก็โต้แย้งไปเท่านั้นแหละ มันไม่ได้ทำ ยิ่งโต้แย้งมากเท่าไหร่ก็ผิดมากเท่านั้นนะ เพราะว่าไม่ได้แก้ไข นั่นนะ ดังนั้นเราต้องมานั่งเฝ้าดูตัวเองอยู่บ่อยๆ งั้นเนี่ยไปยึด หลักการยึดตำรายึดครูยึดอาจารย์อยู่มันไปไม่ถึงไหนหรอก พอลมหายใจเราจะตายวันไหนเราไม่รู้ นั่นน่ะ งั้นวันเดือนปีมันแป๊บเดียวมันก็ผ่านละเห็นไหม มันถอยหลังคืนไปนับใหม่ไม่ได้ ถ้าผู้ฉลาดจริงๆมันจะรู้ทันทีว่ามันจะไม่เอาเรื่องคนอื่นเข้าไปปะปนในหัวใจของตัวเอง มันก็พยายามเฝ้าแล้วก็แก้ไขตัวเองอยู่ในขณะนั้นๆนะ นั่นน่ะท่านเรียกว่าปฏิบัติธรรม